สวัสดีครับผมครูศาสนาวีระเดชกันทิพันธ์ศิษยาภิบาลคริสตจักรพันธกิจไทยเกาหลีลำพูนภาคที่1สภาคริสตจักรในประเทศไทย วันนี้ผมมีความยินดีครับที่จะมาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าในหัวข้อเชื่อฟังทำตามรับพระพร ขอบคุณพระเจ้าครับ ผมเชื่อแน่นอนว่าทุกคนนั้น เมื่อพูดถึงพระพร เราอยากจะได้เราอยากจะมีเราชอบพระพรมากกว่าคำแช่งสาป ฉะนั้นจึงมีคำกล่าวและเป็นสิ่งที่ติดปากคริสเตียนอยู่เสมอว่าขอพระเจ้าอวยพระพรขอพระเจ้าอวยพระพร วันนี้ครับในพระวจนะของพระเจ้าในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่28ข้อที่1ถึงข้อที่6เฉลยธรรมบัญญัติบทที่28ข้อที่1ถึงข้อที่6ได้กล่าวว่า ถ้าท่านทั้งหลายเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน และระวังที่จะกระทำตามพระบัญญัติของพระองค์ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านจะทรงตั้งท่านไว้ให้สูงกว่าบรรดาประชาชาติทั้งหลายทั่วโลก พระพรเหล่านี้จะตามมาทันท่าน ถ้าท่านทั้งหลายฟังพระสุรเสียงของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ท่านทั้งหลายจะรับพระพรในเมืองท่านทั้งหลายจะรับพระพรในทุ่งนา พงพันธุ์ของตัวท่านเองผลแห่งพื้นดินของท่านและพันธุ์แห่งสัตว์ของท่านจะรับพระพรคือฝูงวัวของท่านที่เพิ่มขึ้นฝูงแกะของท่านที่เพิ่มลูกขึ้นกระจาดของท่านและรางนวดแป้งของท่านจะรับพระพรท่านจะรับพระพรเมื่อท่านเข้ามาและท่านจะรับพระพรเมื่อท่านออกไป เราจะเห็นว่าใน เฉลยธรรมบัญญัตินั้น ได้บอกแก่เราว่าพระเจ้าให้กฎเกณฑ์ อยู่สองประการในการที่ เราจะรับพระพรของพระเจ้า คือการเชื่อฟัง พระสุรเสียงของพระเจ้าและการทำตาม พระบัญญัติของพระเจ้า และใน ข้อต่อไปหลังๆจากนั้นนะครับในบทที่28เหมือนกันข้อที่15ถึง19ก็ได้บอกกฎเกณฑ์อีก2ประการ คือกฎเกณฑ์ที่จะได้รับคำสาปแช่งก็คือการที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า และการที่ ไม่ทำตามพระบัญญัติของพระเจ้านั้นมีทางเลือกเหมือนกันครับ ที่จะให้เราเลือกว่าเราจะเลือกที่จะรับพระพรหรือคำสาปแช่ง แน่นอนครับทุกคนอยากรับพระพรและวันนี้ผมได้นำเสนอ วิถีทางหรือทางที่เราจะรับพระพรจากพระเจ้า2ประการ ดังต่อไปนี้ครับ ประการที่1 เชื่อฟังพระเจ้า ความเชื่อนั้นมีหลายอย่างครับบางคนเชื่อมั่นในตัวเอง บางคนเชื่อในศาสนาบางคนเชื่อในโชคชะตาราศี บางคนเชื่อในความรู้ ของตนเอง บางคนเชื่อในทรัพย์สิน บางคนเชื่อในเกียรติยศอำนาจ คิดว่าการที่มีสิ่งเหล่านี้แล้วจะทำให้ตนเองนั้นประสบผลสำเร็จจะทำให้ตนเองนั้นได้รับพระพร ขอบคุณพระเจ้าครับ พระวจนะของพระเจ้าได้บอกกับเราว่าการที่เราจะรับพระพรจากพระเจ้านั้น ไม่ได้มาจากสิ่งเหล่านี้ แต่การที่เราจะรับพระพรจากพระเจ้านั้นคือการที่เราจะต้องมีความเชื่อในพระเจ้า มีความเชื่อในพระเยซูคริสต์ แต่การเชื่อในพระเจ้าและเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้นไม่พอครับเราต้องฟังเสียงของพระเจ้าด้วย หลายคนอาจจะถามครับว่าเราจะฟังเสียงของพระเจ้าได้จากที่ไหน คำตอบคือจากพระวจนะของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าจะบอกแก่เรา จะตรัสแก่เราว่าพระเจ้า ตรัสอะไรแก่เรา เราจะสามารถฟังเสียงของพระเจ้าได้อีกนะครับผ่านทางการนมัสการการอธิษฐาน หรือว่าการขอคำปรึกษาจากผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้ที่รักพระเจ้าผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ แต่ที่สำคัญครับ เสียงของพระเจ้านั้นจะต้องไม่ขัดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าต้องไม่ขัดต่อพระประสงค์หรือไม่ขัดต่อพื้นฐานหรือพระวจนะของพระเจ้า ถ้าอะไรก็ตามที่ขัดจากพระวจนะของพระเจ้านั่นไม่ใช่เสียงของพระเจ้า เราจะเห็นได้ว่าพระคัมภีร์ ได้ เป็นพยานแก่เราครับว่าผู้ที่เชื่อฟังเสียงของพระเจ้านั้นเป็นผู้ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดอำนวยอวยพระพรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นโนอาห์ ไม่ว่าจะเป็นอับราฮัมอิสอัคยาโคบ โมเสส แม้แต่กระทั่งพระเยซูคริสต์ สาวกของพระองค์ และผู้เชื่อ มากมาย ที่เขาเชื่อฟังพระเจ้า พระองค์ทรงให้ชีวิตของเขานั้นได้รับพระพรและเป็นพรสำหรับคนอื่นๆ ฉะนั้นใครที่ปรารถนาอยากจะให้พระเจ้าอวยพระพร อยากจะมีชีวิตที่เป็นพระพร เราต้องเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า ประการที่สอง พระวจนะของพระเจ้าบอกว่ากระทำตามพระบัญญัติของพระเจ้า ในเฉลยธรรมบัญญัติ เมื่อพูดถึงธรรมบัญญัตินั้นชาวยิว เข้าใจว่าเป็นพระบัญญัติ10ประการ ที่ได้รับ บนภูเขาซีนาย และใน สมัยพระเยซูคริสต์นะครับพระเยซูคริสต์ได้ให้บัญญัติใหม่ที่สมบูรณ์2ประการในมัทธิวบทที่ 22 ข้อ 36 ถึงข้อที่ 40 คือจงรักพระองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตของเจ้าและด้วยสิ้นสุดความคิดของเจ้า อันที่สองก็คือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง รักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจ สุดจิต สิ้นสุดความคิดของเจ้านั้น หมายถึงว่า ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา คือรักทั้งหมดในชีวิตของเรา ถ้าเราให้พระเจ้า เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราและเราเป็นเลขศูนย์นะครับ เมื่อศูนย์อยู่ ข้างหลังเลขหนึ่งก็จะมีค่ามากขึ้นมากขึ้น แต่เมื่อใดก็ตามถ้าศูนย์อยู่หน้าเลขหนึ่ง คุณค่าก็จะน้อยลงน้อยลง ชีวิตที่รักพระเจ้า ก็จะมีคุณค่ามาก ขึ้นมากขึ้น ถึงแม้คนอื่นจะมองว่าเราไม่มีคุณค่า ไม่มีประโยชน์ เราไม่สำคัญแต่สำหรับพระเจ้าเราเป็นคนที่สำคัญในสายพระเนตรของพระเจ้า อีกประการหนึ่งคือการรักด้วยหมดชีวิตของเราทั้งชีวิตของเรานั้นหมายถึงการที่ การรักพระเจ้าไม่ใช่เพียงแต่คำพูดแต่หมายถึงการกระทำด้วยไม่ใช่แค่ภายนอก แต่ทั้งความคิด ทั้งจิตวิญญาณทั้งหมด ต้องสำแดงออกมา ว่าเรารักพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการอ่านพระคัมภีร์การนมัสการการถวายและการรับใช้พระเจ้า การรัก พระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิต สิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจของเรานั้นสำแดงให้เราเห็นว่าเราเป็นผู้ที่เชื่อฟังพระเจ้า ด้วยเช่นกัน อันที่สองจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ใครคือเพื่อนบ้านของเรา คำตอบก็คือทุกคนคือเพื่อนบ้านของเรา แม้แต่กระทั่งศัตรูก็คือเพื่อนบ้านของเรา การที่เรารักเพื่อนบ้านของเรานั้นหมายถึงการที่เราให้อภัยแก่ทุกคนได้ แม้เขากระทำผิดต่อเราเราก็ให้อภัยแก่เขาไม่โกรธไม่โทษเขาไม่เอาคืน อีกประการหนึ่ง การรักเพื่อนบ้านนั้นหมายถึงการที่เรา ไม่สร้างศัตรูแต่สร้างมิตรภาพเพิ่มมากขึ้น ให้ความรักแก่ทุกคน เป็นมิตรสร้างมิตร ให้ความห่วงใยไม่ใช่ให้ความข่มขืนใจ หากเรากระทำตามพระบัญญัติของพระเจ้าคือการรักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจ สิ้นสุดความคิดของเราและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนั้นก็เป็นการกระทำตาม พระบัญญัติของพระเจ้าอย่างครบถ้วน และ เป็นการเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าเพราะนี่เป็นพระดำรัสสั่งขององค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าของเรา และแน่นอนครับพระสัญญาของพระเจ้าที่มีก็คือว่าเรานั้นจะได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างมากมายจะเป็นบุคคลที่รับพระพรพระวจนะของพระเจ้าได้ให้คำสัญญาแก่เราว่าพระเจ้าจะตั้งท่านไว้สูงกว่าบรรดาประชาชาติ พระพรเหล่านี้จะตามมาทันท่าน จะรับพระพรในเมืองรับพระพรในทุ่งนาลูกหลานญาติพี่น้องได้รับพระพร สัตว์เลี้ยง พืชผลกระจาดกระบุงหน้าที่การงานได้รับพระพร เราจะรับพระพรเมื่อเราเข้ามารับพระพรเมื่อออกไป วจนะของพระเจ้าบอกว่าเราจะเป็นหัวไม่ใช่เป็นหาง เราจะสูงขึ้นทางเดียวไม่ใช่ต่ำลง พี่น้องที่รัก พระเจ้ามีพระพรพร้อมแล้วสำหรับเราทั้งหลายทุกคน อยู่ที่ว่าเรานั้นต้องการที่จะรับพระพรของพระเจ้าไหมผมเชื่อแน่นอนว่าเราทุกคนปรารถนาอยากจะรับพระพรของพระเจ้า ท่านจง เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าและกระทำตามพระบัญญัติของพระเจ้ารักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้าน และพระพรเหล่านี้จะตามมาทันท่านขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ